อ่าเสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้วมาดูใบงานนะคะใบงานวันนี้ นะคะได้รับใบงานแล้วให้นักเรียนเขียนชื่อชั้นเลขที่นะคะคำชี้แจง ให้นักเรียนออกแบบเสื้อผ้า สำเร็จรูปคนละหนึ่งชุด คำว่าหนึ่งชุดอาจจะเป็นเสื้อ กับกางเกงหรือเสื้อกับกระโปรงก็ได้พร้อมทั้งบอกว่าใช้ในโอกาสใด นะคะ ได้แล้วเขียนชื่อชั้นเลขที่ทางด้านซ้ายมือของครูในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะให้นักเรียน วาดภาพลงไปในกรอบสี่เหลี่ยม นะคะ วาดภาพลงไปนะคะอาจจะเป็นเสื้อกับกางเกงหรือกระโปรงก็แล้วแต่นักเรียนลูกแล้วก็เขียนคำอธิบายข้างๆ ชุดนี้คือชุดอะไร นะคะ ชุดใส่ไปเที่ยว นะคะหนูจะใช้ในโอกาสใดกับชุดที่หนูวาด นะคะ จะใช้ เดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือเป็นชุดที่อาจจะใส่ไปงานทานเลี้ยง นะคะ หรืออะไรแล้วแต่ให้นักเรียนคิดเองลูกวาดภาพลงไปในนี้วาดภาพระบายสีแล้วก็เขียนนะคะ โอกาสที่ใช้ด้วยนะคะ นักเรียนลงมือทำได้เลยลูก ขอไปที่สไลด์ก่อนนะคะ นักเรียนดูในสไลด์ลูกใบงานให้นักเรียนออกแบบเสื้อผ้าสำเร็จรูปคนละหนึ่งชุดพร้อมทั้งบอกว่าใช้ในโอกาสใดนักเรียนมาดูตัวอย่างก่อน นะคะดูสไลด์ต่อไปตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างคือเสื้อตัวนี้ นะคะ เขียนว่าใส่ใน ฤดูหนาว นะคะเสื้อตัวนี้หรือไปเที่ยวในสถานที่อากาศเย็น นะคะ อ่าแล้วแต่นักเรียนจะเขียนมานะคะ ตัวอย่างเขียนคล้ายๆอย่างนี้เลยแต่ห้ามลอกเลียนแบบคำพูดคำนี้กับเสื้อตัวนี้ ถ้าใครทำเหมือนตัวอย่างมาไม่ได้คะแนนเลยลูกให้นักเรียนมีความคิดเป็นของตัวนักเรียนเองนะคะ เหลือเวลาสิบนาทีลูกทำให้เสร็จนะคะงานไม่ยากเลย ออกแบบตามใจชอบลูก บางคนชอบ วาดภาพตัดชุดให้ตุ๊กตาอยู่ยิ่งสบายเลย วาดภาพเสร็จแล้วระบายสีสวยๆด้วยนะคะ ใช้ดินสอวาดก่อนนะคะพอลบง่ายอย่าใช้ปากกานะลูก ไม่ต้องใช้ไม้บรรทัดหรอกลูกชานรงค์ ใช้มือเราลูกใช้มือเรานะคะ ระบายสีนะคะวันนี้ เพราะเสื้อผ้าจะได้สวยงามนะคะตามใจของผู้วาด ชอบสีอะไรก็แต่งแต้มลงไปเลยบนเสื้อผ้าที่เราวาดภาพนะคะ แต่งให้สวยงามมาลูก นักเรียนไปทำให้เสร็จนะคะต่อไปนะคะมาดูว่าสัปดาห์หน้านักเรียนต้องเรียนอะไรแล้วก็เตรียมอะไรมาบ้างขอสไลด์นะคะสัปดาห์หน้า สัปดาห์หน้านะคะหนูจดต่อในสมุดก่อนลูกวันพุธที่หกกรกฎาคมนะคะ เรื่องการดูแลรักษาเสื้อผ้า การซักผ้า หัวข้อเรื่องการดูแลรักษาเสื้อผ้าการซักผ้า ยังอยู่ในเรื่องของเสื้อผ้านะคะ การดูแลรักษาเสื้อผ้า การซักผ้า การซักผ้า เตรียมเสื้อผ้าที่สวมใส่แล้ว นะคะอุปกรณ์ในการซักผ้าด้วยมือ เช่นกะละมังผงซักฟอก กะละมังไม่ต้องเตรียมมาลูกคุณครูมีให้ที่โรงเรียนนะคะแปรงซักผ้า อาจจะมีน้ำยาปรับผ้านุ่มให้ผ้านั้นหอมนะคะ ติดทนนานที่เนื้อผ้านะคะ เตรียมมาเป็นกลุ่มลูก ส่วนมากทุกบ้านมีอยู่แล้วใช่ไหมคะ ฝากคุณครูที่อยู่ปลายทางช่วยเขียนไว้บนกระดานด้วยนะคะ ค่ะนักเรียนคะเสื้อผ้านั้นถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับชีวิตของเรานะคะเป็นหนึ่งในปัจจัยสี่นะคะเพราะฉะนั้นการเลือกซื้อเสื้อผ้าสำเร็จรูปนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญและก็จำเป็นสำหรับยุคนี้สมัยนี้นะคะค่ะพบคุณครูใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพค่ะ